นี่ครับ ตู้สามใบ ตู้สามใบมีสามใบเหรอนะไหนอีกใบนึง
ไป
อ๋อใบนี้ใบหนึ่ง
แล้วก็ของในตู้นี้ สองตู้นี้ แล้วก็ของพวกนี้ทั้งหมด
ของก็คือทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะสองตู้
ตู้ ใช่ครับทั้งหมดเลย ใช่สองตู้
จ้ะ
ตัวนั้น
ไม่ได้
ตัวนั้นมันเป็นพวกเศษๆเลยไม่อยากให้ไปมัน
อ๋อ ก็มีของหนึ่งสองสามตู้นี้แล้วก็
ครับแล้วก็
สามตู้นี้
ไอตู้นี้ได้ด้วยใช่ไหมครับสองตู้นี้
ตู้นี้ใช่ของในตู้
ของในตู้แต่ว่าตู้ไม่เกี่ยว
อ๋อของในตู้
ผมว่าจะขอไว้
อ๋อ
อ๋อตู้ไม่
โอเค
<laughs> พอดีว่าจะเอาไว้ทำเป็นเคาน์เตอร์
เกี่ยว
อ๋อได้ครับ
ครับแล้วก็
ตู้ไม่เกี่ยว
ตัวนี้ไม่เกี่ยว
พวกล้อพวกยางเก่าพวกเนี้ยพวกแหลกพวกอะไรเนี้ยแล้วก็ของแล้วก็จะมีของพวกชุดสีพวกหน้ากากพวกอะไรพวกชุดสีที่มัน เนี่ยทั้งหมด
ได้ดูให้หน่อยดิชุดติดอะไรมั้ง
ชุดสีจะมีไม่ค่อยเยอะ
ปลาวานเหรอ
ใช่ครับเป็นปลาวาฬครับ
ปลาวาน
ชุดสีปลาวาฬ
อืม มีประมาณนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับแล้วพวกหน้ากากเองใช่ครับแล้วก็ปลาวาฬมันจะมีสีมันจะมีสีน้ำเงินเงากับน้ำเงินด้านสองสี
ปลาวานชุดเดียว อืม
สองชุด
เงินเงา
แล้วก็หน้ากากเอ็มพวกนี้ครับยกให้ไปหมด ครับ
อืม
แล้วพวกไฟหน้า บนตู้เนี่ยของบนตู้เนี่ยครับทั้งหมดพวกไฟหน้าพวก
เบาะไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เบาะหมดด้วยครับ
เอาเบาะด้วยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะ นี่ครับมีปั๊มมีเลย
พอดีจะเคลียร์
อันนี้ไม่เกี่ยว
ครับตอนนี้จะขอไว้เป็นพวกน็อตพวกมันไม่ได้เยอะมากเลยว่าจะ เอาไว้
เบาะ
ใส่ลูกค้าไป
เบาะ โซ่สเตอร์ ครับโอ้โห นี่ แล้วก็ล้อก็มีประมาณนี้ ยางด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ หมดนี่
ยาง เดี๋ยวนะ